เคล็ดลับไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้ปัง เปิดทางรับทรัพย์ อยู่แล้วรวย เรื่องลี้ลับและสิ่งเหนือธรรมชาติที่เรามองไม่เห็นนะคะ ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โดยเฉพาะเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางที่มีอยู่ในทุกบ้าน และเป็นความเชื่อที่ส่งต่อกันมาช้านาน เจ้าที่เจ้าทางคือดวงวิญญาณที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆ ก่อนที่เราจะย้ายเข้าไปอยู่ หรือก่อนที่จะมีการสร้างบ้านเรือน สร้างอาคาร เพื่อเป็นความเคารพให้เกียรติผู้ซึ่งอยู่มาก่อน วิธีการไหว้เจ้าที่เจ้าทางและบทสวด ไหว้เจ้าที่เจ้าทางได้ถือกำเนิดและถูกปฏิบัติส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคน เพราะเชื่อว่าหากได้ทำการไหว้แล้ว จะช่วยเปิดทางสว่างให้มีแต่ความโชคดีเข้ามารับทรัพย์ และอยู่อาศัยด้วยความร่มเย็นเป็นสุข เชื่อไว้ก็ไม่เสียหาย กับเคล็ดลับไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้ชีวิตปัง มีแต่ความรุ่งโรจน์ ของไหว้ที่ต้องเตรียมให้พร้อม ของไหว้ที่ต้องเตรียมให้กับเจ้าที่เจ้าทาง จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ทั้งนี้แล้วแต่ความเชื่อและศาสตร์ต่างๆในการไหว้ โดยจะมีของไหว้หลักๆ ดังนี้ หนึ่ง จำนวนธูปห้าดอก สอง เทียนสองเล่ม สาม น้ำชาห้าแก้ว สี่ ดอกดาวเรืองเก้าดอก ห้า หมากพลูเก้าคำ หก ผ้าขาวบางหนึ่งผืน เจ็ด ผลไม้เก้าชนิด นิยมเลือกผลไม้ที่มีความหมายมงคล เช่น กล้วย ส้ม ทับทิม องุ่น สาลี แอปเปิ้ล ลูกพลับ หรืออาจจะมีขนมหวานเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ บทสวดไหว้เจ้าที่เจ้าทาง อิติสุคะโต อะระหัง อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระกุมมะเทวา ขมามิหัง ท่องสามจบนะคะ คำสวดนี้ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปด้วยค่ะ เสร็จแล้วท่องตามด้วยนะโมสามจบ เจ้าที่เทวดานัง ปิยะสุตวา มหาลาโภ ประสิทธิลาภา ประสันนจิตตาสีทาสุทธี พระวันตุเม ขอพระบารมี พระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง บัดนี้ข้าพเจ้า ระบุชื่อนามสกุลของตัวเองนะคะ ขอจุดธูปเพื่อสักการะเทพ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน จงเปิดทางทรัพย์ ให้ตลอดทั้งวันนี้ข้าพเจ้าได้รับข่าวดี ค้าขายร่ำรวย ตลอดทั้งวันด้วยเทอญ การไหว้วิธีการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ฤกษ์ในการไหว้เจ้าที่ขึ้นอยู่กับความสะดวกและความพร้อมของผู้ไหว้หรือเจ้าบ้านจะดีที่สุด แต่ถ้าพอมีเวลาและงบประมาณ อาจจะไหว้ทุกสามเดือน ก็สามารถทำได้เช่นกัน แนะนำไหว้เจ้าที่เจ้าทางช่วงเวลา เก้าจุดศูนย์เก้า หรือ สิบสองนาฬิกา โดย หนึ่ง เริ่มจากทำความสะอาดบริเวณที่จะไหว้ หรือถ้าบ้านไหนมีการตั้งศาลเจ้าที่เจ้าทาง ก็ทำความสะอาดศาลให้เรียบร้อยก่อนทำการไหว้ สอง ตั้งโต๊ะโดยผู้ไหว้หันหน้าเข้าตัวบ้าน จากนั้นปูผ้าขาวบางรอง และวางของไหว้ทั้งหมดไว้บนผ้าขาวบาง สาม จุดธูปจุดเทียน และท่องบทสวดพร้อมทั้งขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่เจ้าของทาง เจ้าของบ้านเจ้าของเรือน ใส่เลขที่บ้านตัวเองนะคะ บ้านหลังนี้วันนี้วันดี ข้าพเจ้า ชื่อเรา นำเครื่องสักการะบูชามาตั้งถวาย เพื่อขอขมากรรม หากมีสิ่งใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้ทำผิดไป ทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมท่าน ขอท่านจงโปรดงดโทษ งดเว้น และอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และโปรดช่วย ซึ่งจุดนี้เราสามารถใช้คำอธิษฐานของเราเองได้ค่ะ วิธีการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง มีหลากหลายศาสตร์ให้เลือกปฏิบัติ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจ ความสะดวกใจในการไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วย ซึ่งถ้าเชื่อไว้ไม่เสียหาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ที่ทำเพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นเหมือนใบเบิกทางให้ทำอะไรไม่ติดขัดและรุ่งโรจน์มากขึ้น แต่ทั้งนี้ก็อยู่ที่เราปฏิบัติตัวด้วย อย่าหวังพึ่งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ MadamKaye ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ